สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกับผมอีกเช่นเคยครับกับช่องทำใจ channel วันนี้ผมจะมาสอนน้องๆลบ ปุ่มกด ที่รกๆบนหน้าจอ ให้สะอาดเพื่อจะนำ มือถือของเราไปต่อกับจอยเพื่อเล่นเกม ถ้าพร้อมแล้วเข้าไปดูในคลิปกันเลยนะครับก่อนจะเข้าไปดูฝาก น้องๆหนูๆทุกคนเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป ใหม่ๆให้ทุกท่านได้ดูนะครับถ้าพร้อมแล้วเข้าไปดูกันเลยครับ วิธีก็ง่ายๆครับ แค่ กดปุ่ม ไอ ตรงขวาบนครับ นี่ครับก็เข้าไปที่ การตั้งค่าก่อนครับ เราจะลบ ตัวที่แสดงผลครับตัวที่แสดงผล ที่ขวามือนะครับกลับไปดูกันครับตัวที่จะแสดง ผลขวามือครับเป็นรกๆหน่อยครับมี เป็นตัวหนังสือเยอะแยะมากมายนะครับเราจะลบ ตัวแสดงค่าแสดงผลข้างบน ออกก่อนครับ ไปดูกันเลยนะครับเข้าไปที่ตั้งค่าครับ เข้าไปที่การตั้งค่าการตั้งค่าทั่วไปนะครับ แล้วก็ เลื่อนลงมานะครับ อยู่ในหมวดของการแสดงผลหน้าจอนะครับ ติ๊กออกไปเลยครับติ๊กให้หมดนะครับ แค่นี้ครับ แล้วก็กดกากบาทออกไปครับ แค่นี้ก็จะไม่มีตัวหนังสือมารบกวนสายตาในการเล่นเกมของทุกท่านแล้วนะครับ ของน้องๆแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ทุกท่านชอบนำจอยเกมใช่ไหมครับ มาต่อครับ กับมือถือของเรา ไม่อยากให้มีปุ่มอะไรเนี่ยเยอะแยะมากมายที่หน้าจอของเราเนี่ย ไอ้พวกเนี้ย ไอ้เนี้ย เราก็ลบมันออกไปครับ เพื่อเราก็ใช้จอยเล่นเลยครับ ก็เข้าไปที่ตั้งค่าเหมือนเดิมครับ แต่ให้เข้าไปที่การตั้งค่าปุ่มนะครับ สังเกตอยู่ที่ แล้วก็ตัวแสดงผลปุ่มนะครับ เข้าไปนี่ครับ แล้วก็เข้าไปที่การตั้งค่าเพิ่มหรือลบปุ่มนะครับ เข้าไปที่หน้าจอสัมผัสนะครับ นี่ครับ ให้สังเกตอยู่ตัวนี้ครับ เพิ่มหรือลบปุ่มครับ ให้ทุกท่านติ๊กออกให้หมดครับ ติ๊กออกไปครับ เนี่ย พอเราจะใช้ไปเล่นที่จอยครับ เอาจอยมาเล่นเลยครับ มันก็จะไม่รกหูรกตาครับ แค่นี้ครับ แค่นี้ เราก็กดเสร็จสิ้นไปครับ แล้วก็กดกากบาทออกไป แค่นี้ ก็เป็นอันสำเร็จครับ สามารถเอาจอยเกมมาเชื่อมต่อแล้วก็สามารถเล่นได้แบบไม่รกหูรกตาเลยครับ เนี่ยไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็มีแค่นี้ครับ คลิปนี้สาระน่ารู้เกี่ยวกับแอปรันเกมเล่นบนมือถือครับ PlayStation 2 ก็มีแค่นี้ ฝากน้องๆ หนูๆ ทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ